โอ้เฮ้ยสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดัมซิ่งกากมันด่วนครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับทุกคนนะ <laughs> ได้ดูคลิปรีวิว mod ของผมรู้สึกสนุกมากไหมครับ ถ้าใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับผมอ่า <laughs> วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ อ่าประเด็นให้แจก mod นะครับ เราก็มาเริ่มพูดกันเลยครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมแจก mod เนี่ย ผมบอกเลยว่าก็บอกไปตั้งคลิปรีวิวรถเทรลเลอร์รถหมอพงแล้วไงครับว่า ไอ้ mod รถพ่วงที่ว่าผมได้มาเนี่ย ผม เขาไม่อนุญาตให้ผมแจก แล้วคุณคิดว่าถ้าผมแจกไปเนี่ย มันจะมีใครมารับผิดชอบแทนผมไหม ผมขอถามหน่อยครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี รุ่นเด็กๆทั้งหลายนะฮะแล้วยิ่งตอนนี้บนเฟซมีคนที่ชื่อว่ารับเฉพาะคนรู้ใจหนึ่งคนนะครับ ซึ่งเขาเป็นใครก็ไม่รู้มันเป็นเฟซปลอมด้วย เขาชอบเที่ยวด่าคนอื่นไปทั่วในเฟซตอนนี้นะครับ แต่ไอหมอนั่นไม่ต้องไปสนใจครับ ผมสนใจแค่ว่า ทุกคนอยากจะให้ผมแจก mod จริงๆเหรอ ผมขอถามจากใจ ทุกคนนะฮะ ไอ้ mod ที่ผมแจกพวกคุณลองคิดดู ถ้าผมแจกไป ผมไม่เหลืออะไรเลยแน่นอน รีวิว mod ก็จะไม่มีแบบนี้ต่อไปนะครับ ลูกค้าเขาก็จะไม่ส่ง mod มาให้ผมรีวิวอีกต่อไป ผมก็มีหน้าที่ก็ รอถ่ายคลิปแบบช่องพี่วุฒิดัมซิ่งดินด่วนเสียท็อปดัมซิ่งเสียท็อป แท็บนะครับผม ผมก็ไม่อยากจะมาพูดในคลิปนี้เลยจริงๆ แต่ผมก็ต้องมาพูดเพราะว่ามันทำให้ผมกดดันนะเวลาแบบ เขา พวก F พวกน้องๆรุ่น เอฟ ซี ครับที่ว่าเล่นเกมบัสอันเนี้ยมาขอให้ผมแจก mod นะครับ ผมก็ท้อนะครับ แล้วพวกคุณคิดว่าถ้าผมแจกไปเนี่ย แล้วคุณคิดว่า คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปอะไรอ่ะ ไม่มีนะครับ ผมบอกตรงๆว่าไม่มีคลิปรีวิว mod เกมบัสอีกต่อไป ผมก็จะมา ถ่ายรถแบบนี้ครับ และอย่างผมทำงานแล้วผมจะเอาเวลาที่ไหนไปถ่ายจะให้ผมถ่ายไปด้วยขับรถไปด้วย พวกคุณคิดว่าผมมีกล้องหน้ารถแบบ ถ่ายหน้ารถครับ ไม่มีครับ ขนาดขาจับผมยังไม่มีเลย ผมมีแค่กล้องแบบ ถือ นะขาตั้งกล้องแบบเนี้ย ผมก็ถือแบบนั้นแบบนั้นนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ แล้วผมจะเอาเวลาที่ไหนมาถ่ายตอนนี้ว่าผมขับรถให้ดูครับ อ่า ลองคิดดู เอฟ ซี ลองคิดดูนะครับ ถ้าผมขับรถไปด้วยถ่ายไปด้วย แล้วผมมือข้างหนึ่งจับมือจับโทรศัพท์และอีกข้างหนึ่งจับพวงมาลัย แล้วเวลาเข้าเกียร์ ผมจะเอามือที่ไหนไปเข้าล่ะครับ แล้วพวงมาลัยอีกอะเออ ผมรถผมเพิ่งหัดขับ ขับได้สามปียังขับไม่ค่อยคล่องครับ ต้องคอยให้คนอื่นช่วยไปด้วยนะครับ เออ แล้วพอมาเจอแบบด่าช่องกาก ทำทำไม ถ้าจะรีวิวมอดทำไมไม่แจกมอดไปเลย มันทำให้ผมกดดันนะครับ และอย่างในการดูคลิปของผม ไม่ถึงหนึ่งนาที ไม่ถึงจบเลยด้วยซ้ำ คน คนดูแบบเข้ามาดูแป๊บเดียว เข้ามาดูเหมือนดู intro ผมแล้วก็ดูรถแป๊บเดียว แล้วปิดคลิปไปเลย แล้วก็มาเมนครับ แจก mod หน่อยครับพี่ ผมขอละ ผมไหว้ละ โอ้ มันทำให้ผมแบบปวดหัวเลย แล้วผมมีตังค์ไหม ผมทำงานแล้วผมได้ตังค์ไหม ไม่ครับ ผมทำงานแล้วไม่ได้ตังค์นะครับ ผมบอกอย่างเดียว เรื่องจริง ผมไม่ได้ตังค์จากการขับรถ ขนาดรีวิว mod ตังค์ผมก็ไม่ได้ ผมรีวิวให้ฟรี ผมรีวิว mod ฟรีนะครับทุกคน แล้วจะมาให้ผมแจก ผมตาย ผมจะไม่เหลืออะไรเกี่ยวกับรีวิว mod เกมบัสอีกต่อไปแล้วนะครับ ไม่แน่นะครับ ผมอาจจะเลิกเล่นเกมบัสเลิกรีวิว mod แล้วก็มาถ่ายสิบล้อแบบนี้ แบบคนอื่นเขาบ้างสักที จะได้หายเครียดไปเลยนะครับ อ่า เพราะตอนนี้ผมก็เครียดจะตายแล้ว ขนาดดูนะ คนติดตามยังน้อยอ่ะ คนติดตามยังน้อยแต่มาดูคลิปเยอะ ขนาดผมแจก mod อะไรอะ เอสเจ็ดร้อย sub พันใครไปอ่ะ คิดดูยอดวิวสวย แต่ยอด sub ไม่สวย ยอดติดตามไม่สวยตามที่ผมแจกเลยเหมือนแค่เอาเข้ามาเอา mod ไป แค่นั้นแหละ เข้ามาดาวน์โหลด mod ไป หรือว่าจะให้ผมทำแบบพี่เกม หรือช่องอื่นๆดี ที่ว่าแจก mod แล้วแบบมีรหัสด้วย ดีไหมครับ เออ ก็ดีนะสำหรับผม แต่ผมไม่อยากทำไง พอใส่รหัสแล้วไม่ก็มาเม้นได้แบบช่องอื่นนะ ผมก็ไม่อยากจะมาพูดในคลิปนี้เลย แต่ผมเชื่อได้ว่าคลิปเนี้ยมันต้องมีคนที่ว่าดูไม่จบ เชื่อผมดิ ขนาดฟังอ่ะ ขนาดดูคลิปผมที่ว่าผมลงไป ดูไม่ถึงจบเลยนะ แล้วจะไม่ให้ผมมาพูดในคลิปนี้ได้ไงนะ ผมก็ฝากไว้ถึง เอฟ ซี ที่ติดตามช่องผมนะครับ แล้วยังไม่ได้ติดตาม ใครจะเลิกติดตามผมก็ได้นะครับ ผมก็ไม่อยากจะเอาอะไรมากแล้วตอนนี้ ผมก็จะไปเน้นรุ่นผู้ใหญ่ดีกว่านะ รุ่นเด็กก็เคยพูดไปแล้วในคลิปรีวิวแล้วเทรลเลอร์ก็ช่างไป รุ่นเด็กผมก็ไม่สนแล้วครับเอารุ่นผู้ใหญ่ ถ้ารุ่นเด็กคนไหนอยากดูผมต่อก็ติดตามไปครับ ก็ฝากไว้คิดครับสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
รักสิบล้อต้องรอสิบโมงแม่คิ้วโก้งขวัญใจสิบล้อ รักจริงต้องอดใจรอ รักสิบล้อต้องรอสิบโมง ขวัญเอ๋ยน้อง